จากดราม่าถามตรงๆเลยถ้าจุฬาต้องมาทำงานร่วมกับม.ต่ำกว่าเขาจะรู้สึกยังไงกันครับ คือถ้าจะให้พูดกันตรงๆ ที่ดราม่ากันอะ คือเราไม่ต้องไปเถียงหรอกครับว่าจุฬาเข้ายากกว่า จบยากกว่า ดีกว่าที่อื่นก็คะแนนสอบเข้ามันสูงนี่ และคุณอย่าลืมว่าแม้กระทั่งธรรมศาสตร์ เขาเองก็ยังเคยเหยียดต่อหน้าต่อตาในงานบอลมาแล้วนะครับ เรื่องแพ้ตั้งแต่คะแนนสอบอะ แต่มันก็คือเรื่องจริงใช่ปะ เพราะตอนนั้นก็เห็นธรรมศาสตร์ นั่งเงียบไม่ตอบโต้ แต่รอบนี้ที่โดนมันคือราชภัฏไง ผมสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเขาต้องมาทำงานร่วมกัน ความรู้สึกของเขาจะเป็นไงครับ เช่นครูที่จบจุฬา ถ้าไปทำงานจริงๆ เจอรองผอ.ที่จบราชภัฏ มันจะทำให้เขาดูแย่ลงที่ต้องมาทำงานนี้ไหมครับ เพราะเห็นบางคนว่า คนจบราชภัฏโง่ ซื่อบื้อ บางคนจบรามคำแหงเป็นปลัดอำเภอตั้งแต่อายุน้อยๆ ถ้าเขาต่อยอดไปเป็นนายอำเภอได้เราจบจุฬาแล้วไปเป็นปลัดอำเภอ ไปเป็นลูกน้องเขา ภาพลักษณ์ของเราที่จบจุฬามันจะดูเสียหายไหมครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานครับ ส่วนคนที่ยึดติดกับสถาบันคือพวกที่บกพร่องทางความคิด เอาเวลาที่มีค่าของเราไปสนใจอย่างอื่นดีกว่าครับ
โอ้ย มีแต่เรากันเองเนี่ยแหละที่ลดคุณค่าของตัวเอง นี่ทำงานกับคนที่จบทั้งมอดัง จบนอกจากต่างประเทศ เขาก็คนเราก็คนทำหน้าที่ของตัวเองไปจบ
ผมเป็นคนจบมาจากมหาลัยไม่ดัง แต่พี่ๆ ในแผนกเดียวกับผมล้วนแล้ว แต่จบมาจากจุฬา ธรรมศาสตร์ หรือมหาลัยระดับต้นของไทย หรือไม่งั้นก็คือจบมาจากเมืองนอกเลย แต่ทุกคนก็ดีกับผม
เด็กจุฬาเขาไม่มีปัญหาหรอกมีแต่คนนอกชอบมองว่าตัวเองด้อยกว่าจุฬาแล้วไปหมั่นไส้จุฬา ประสบการณ์ทำงานมาตลอดชีวิต เจอเด็กจบจากจุฬาไม่เคยมีปัญหามนุษยสัมพันธ์เลย แต่เด็กจุฬาจะโดนคนส่วนใหญ่คอยแซวด้วยมากกว่า
จริงๆ นะ ผมรู้สึกว่ามีแต่คนมออื่นที่ขาดความมั่นใจในตัวเองอะ ที่มานั่งคิดเรื่องแบบนี้ ไปจินตนาการคนอื่นว่าเขาจะดูถูกตัวเอง ว่าเขาจะหยิ่ง เสร็จแล้วก็เกลียดเขาเพราะเขาหยิ่งในจินตนาการที่ตัวเองคิด อย่าหมกมุ่นกับมหาลัยแทนคนอื่นเลยครับ คนเขามีชีวิตไปข้างหน้าคนที่ยึดติดกับสถาบันหรืออดีตคือ คนที่ไม่มีความสุขกับปัจจุบันของตัวเองครับ